คุณรู้หรือไม่ว่าวันนี้แอป capcut เอาใจนักตัดต่อโดยโดยการเพิ่มลูกเล่นใหม่นั่นก็คือการซ้อนภาพคนนะครับ เป็นการใช้ลูกเล่นลบพื้นหลังคลิปวิดีโอนะครับเมื่อกับตอนนี้คลิปของผมก็จะเป็นรูปทั่วไปนะครับ เป็นพื้นห้อง แต่พอเราใช้ ลูกเล่นในแอป capcut ที่มีชื่อว่าซ้อนภาพบุคคลนั้นพื้นหลังนั้นก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาพื้นหลังนะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอที่เราต้องการนั้นมาแทนที่ได้ครับ เราไปทำกันเลยครับ เริ่มแรกก็ให้เราเปิดแอป capcut ในแอปแล้วก็ให้เราเลือกภาพนะครับ ที่จะทำเป็นพื้นหลังของคลิปนะครับ พอเราได้ภาพแล้วก็ให้ทำการปรับขนาดของคลิปอยู่ที่ เก้าต่อสิบหก นะครับ ความยาวคลิปตามที่ต้องต้องการเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปกดที่ Overlay นะครับ เพื่อเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตัดพื้นหลังนะครับ เราเลือกคลิปได้แล้วนะครับ ก็ทำการปรับคลิปขนาดของคลิปให้เท่ากับ ขนาดของวิดีโอนะครับ โดยใช้ สอง นิ้วนะครับในการลากนะครับ แล้วก็ปรับ รูปภาพพื้นหลังนะครับ ให้เท่ากับให้เท่ากับความยาวของคลิปนะครับ คลิปเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปคลิกตัวเลือกที่คำว่าซ้อนรูปบุคคลนะครับ ตัวนี้นะทำการวงไว้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่า รูปภาพพื้นหลังนะครับ ในคลิปเรานั้นได้หายไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจากสีพื้นห้องธรรมดาเป็นสีทองแล้วนะครับ ไปเลือก คลิปวิดีโอที่ต้องการทำเป็นพื้นหลังนะครับ อีกคลิปเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการปรับขนาดนะครับ นี้นะครับคลิปของเราจากที่เป็นพื้นห้องธรรมดาก็จะมีคลิปที่เป็นรูปภาพหรือพื้นหลังที่เป็นคลิปวิดีโอเหมือนที่เห็น ในคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้เอามาใช้ในการตัดต่อคลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ